พิพิธภัณฑ์ยามค่ำ Night at the Museum 2024 เริ่มจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร พิพิธบางลำพู พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปนานุรักษ์ และเดอะมิวเซียมสยาม ค่าเข้าชมงานสำหรับคนไทย 30 บาท
2 คนค่ะ
และชาวต่างชาติ 200 บาท สามารถมาได้จาก MRT สนามชัยเป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร พระราชวังบวรสถานมงคลเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหาอุปราช 5 พระองค์ คือสมเด็จพระอนุชาธิราชในรัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 2 สมเด็จพระปิตุลาธิราชในรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า และองค์สุดท้ายคือกรมพระราชวังบวรวิชาญ เมื่อมีการยกเลิกตำแหน่งวังหน้าในรัชกาลที่ 5 จึงเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์สถานสำหรับประชาชน พิพิธภัณฑ์ยามค่ำหัวข้ออาศิรวิทย์นักกษัตริย์ทัวร์หรือทัวร์ปีมะเส็ง โดยอาศิรวิทย์แปลว่าผู้มีพิษ มีเขี้ยว หรือว่าอสรพิษ ความแตกต่างระหว่างมังกรนาคและงู มังกรมีขาและหนวด พบในเรื่องราวตะวันตกมักจะถูกเป็นผู้ร้าย โดนปราบโดยอัศวิน ส่วนโลกตะวันออกเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่อยู่บนชุดของ รัชทายาทจีน ส่วนในไทยรับมาเป็นปีนักกษัตริย์ก็คือปีมะโรง นาคเป็นลักษณะของงูใหญ่มีหนอก อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ในนิยายอาจจะมีมากกว่าหนึ่งหัว แล้วก็สามารถแปลงกายได้ นาคเพศหญิงเรียกว่านาคี นาคผู้เป็นหัวหน้าเรียกว่าพญานาค ส่วนงูเป็นสัตว์จริงที่มีพิษก็คือปีมะเส็ง งูเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาเยียวยา สาธารณสุขจึงมีสัญลักษณ์ของงูตัวเดียวเลื้อยอยู่ และอีกแง่หนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของการเกิดด้วยการลอกคราบ ในสมัยสุโขทัยมีหลักฐานเกี่ยวกับนักกษัตริย์ บนศิลาจารึกหลักที่ 1 มีการกล่าวถึงปีนักกษัตริย์ เช่น ปีมะโรง ปีกุล ปีมะแม มีการใช้งานมาก่อนศตวรรษที่ 19 ในคติความเชื่อแนวคิดล้านนาเชื่อว่าการจะไปเกิดของจิตวิญญาณใด จะไปหยุดรออยู่ที่พระธาตุประจำปีนั้นๆก่อน จนกระทั่งสัตว์ประจำนักษัตริย์จะมาเรียกดวงวิญญาณนั้นไปสถิตที่กระหม่อมของบิดาก่อน 7 วัน จึงไปเกิดที่ครรภ์มารดา พระธาตุประจำปีเกิดของมะเส็งอยู่ที่พุทธคยา
ที่จะมีห้องจัดแสดงก่อนประวัติศาสตร์ทวารวดีลพบุรีและศรีวิชัยนะครับ
และยังมีกิจกรรม museum market ตลาดอาร์ตทอยงานคราฟต์
เส้นทางที่ 2 นะครับ
ซุ้มพยากรณ์ร้านอาหารคาวหวานเครื่องดื่ม
แขวนไม้ handmade
ธนบุรีและรัตน
มาแล้ว โอเค ได้อะไรเอ่ย ได้แดงเหมือนกัน อันนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นี่คือตั๋วของเรานะคะ เอาไปโชว์เขาก็ขึ้นรถได้เลย ค่ะ
ตั๋วขึ้นรถนะคะ
กลิ่น
และเวิร์กช็อปแป้งร่ำมาลัยไหว้พระ
หมากมอนกลิ่นจำปาแล้วก็
ณพระตำหนักแดง
กลิ่นบัว นะคะ ฟังแค่ฟังชื่อเนี่ย คิดว่าดอกไม้ไหนที่มันแบบไปฟังแล้วกลิ่นมันขึ้นสมองคือคา
มีดโสกัน มีดสำหรับโกนจุก วงขับไม้กล่อมพระบรรทม เหล้าพระอู่ และแปลเด็ก
ที่เกี่ยวข้องกับคางคก ในห้องไหนยกมือครับ
โอ้ยสุโขทัย
สุโขทัยถูกต้องนะครับ อันนี้ท่านแรกนะครับ เดี๋ยวมารับรางวัลเนาะนะครับเดี๋ยวสีม่วงครับ เฮ้ย คู่นี้คุ้นๆว่ะ
รีบตอบรีบตอบ เดี๋ยวจะช่วยกัน พิพิธภัณฑ์บางลำพูโดยกรมธนารักษ์ ถนนลำพู พิพิธบางลำพูมาในธีมตกแต่งและประดับไฟโดยรอบอาคาร ในบรรยากาศสีสันแห่งวัฒนธรรมไทย มีกิจกรรมไทยทำ นำเสนองานฝีมือหัตถศิลป์ของย่านบางลำพู และมีเวิร์กช็อป ตลาดนัดไทยทำอย่างเช่นพวงมาลัยกระดาษทิชชู่ ปักชุดโขน ชุดละคร และเครื่องหอมไทย และมีนำเสนอพวกอาหารไทยโบราณอย่างเช่นช่อม่วง ขนมช่อผกากรอง การทำขนมจีบนก
คุณน่ารักสะอาดใจนะครับ
พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ มาในธีมจังหวะกะเหรียญ Rhythm of Thai เป็นการพบกันของเหรียญและก็เพลงลูกทุ่งเพื่อบอกเล่าสภาพเศรษฐกิจและสังคมในแต่ละยุคสมัยในรูปแบบนิทรรศการศิลปะสื่อผสม แล้วก็มีกิจกรรมสมองประลองความจำเพลงลูกทุ่งเพื่อลุ้นรับของรางวัล
Museum สยาม
Museum สยามมาในตอน What's Thai หรือว่าวัดไทย 2024 ผ่านกลไกงานวัดจากงานปกิณกะทั่วๆไปสู่ประวัติศาสตร์และก็งานรื่นเริงของวัดไทย เพื่อสื่อสารความเป็นไทยที่สะท้อนอัตลักษณ์และวิถีชีวิตของคนไทย
ครับอันนี้เป็นกล้อง kinescope นะครับตอนส่องแนะนำให้ส่องไปทางที่มีแสงสว่างจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองเปลี่ยนอันดูนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยภาพก็จะไม่เหมือนกันเลยครับ
เฮ้ยมันส่องเข้าไปได้ด้วยเหรอ อะ
ครับผม
สำหรับคืนนี้นะคะ Night Museum ไปได้ครบ ขาดที่พระปกเกล้าเพราะว่าปิดไปก่อน โอเค บ๊ายบาย